สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงความรักนะคะ เป็นความรักของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวเมษคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ตอนนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีตามแบบไทยค่ะ เป็นดวงความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตอนนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของท่านก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ อาจารย์ไม่สามารถที่จะ <laughs> เอ่อ ทำให้ตรงกับชาวเมษที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะคะ ว่าพลังงานโดยรวมจะเป็นยังไงนะคะ อืม เหมือนกับใบแรกนะคะ เป็นไพ่ของ negativity นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าความรักที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนระหว่างคุณกับเขาตรงนี้นะคะ มันเป็นพลังงานลบๆนะคะ ที่ทำให้ตัวเรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกคิดมากนะคะ หรือมีความคิดลบ หรือมันอาจจะทำให้เราทุกข์ เรารู้สึกแย่ๆนะ ในช่วงนี้นะคะ นอนก่ายหน้าผากกันเลยนะ ตรงนี้นะคะ อืม เป็นความรักที่เหมือนกับว่าเราทั้งเหนื่อยทั้งเครียดนะคะ ตรงนี้นะคะ triggers นะคะ แต่คุณก็ไม่ ไม่สามารถที่จะตัดใจจากเขาได้นะ เหมือนมันมีสิ่งเหนี่ยวนำ มันมีอะไรที่ทำให้คุณเนี่ย เหมือนยังต้องอยู่ในความรักครั้งนี้นะคะ หรือพยายามจะเลิกแต่ก็อดคิดถึงเขาไม่ได้นะคะ ความคิดถึงมันผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมาทุก ห้า วินาทีเลยก็ได้นะ ตอนนี้นะคะ ทำให้คุณอาจจะรู้สึกกุ้มอกกุ้มใจนะคะ กับสิ่งที่คุณต้องเจออยู่ต้องเผชิญอยู่ตรงนี้นะคะ ชาวเมษ อืม Reawaken นะคะ เหมือนกับตัวคุณเนี่ยอยากที่จะแบบตื่นรู้นะ อยากที่จะหลุดพ้น อยากที่จะ เอ่อ เหมือนทำให้ถอนตัวนะ แบบถอนตัวให้ขึ้น อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ อยากจะถอนตัวจากความรักตรงนี้ให้ได้นะคะ แต่เหมือนกับว่ามันก็ยังเป็นความพยายามอยู่นะ มันสู้กันระหว่าง เขาเรียกอะไรอะ สายขาวสายดำในหัวของคุณนะคะ สายดำบอกเลิกเถอะนะคะ ไม่ไหวหรอกทุกข์เหลือเกิน เอ่อ เดี๋ยวนะ สายขาวบอกเลิกเถอะ ไม่ไหวหรอกทุกข์เหลือเกินนะคะ แต่สายดำบอกว่าไม่ได้นะคะ เรารักเขามาก เราตัดใจจากเขาไม่ได้หรอกนะคะ เราเลิกจากเขาไม่ได้ อารมณ์แบบนี้นะคะ ทะเลาะกันอยู่ในหัวของตัวเองนะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะ ชาวเมษ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ขอดูเรื่องราวตรงนี้ แมวเล่นอะไร อืม มีไพ่ของ The World เข้ามานะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Empress นะคะ มีไพ่ของเดวิลเข้ามาค่ะ แล้วก็เมจิกเชียนนะคะ สี่ดาบค่ะ แล้วก็แปดถ้วยนะคะ อื้อหือ แล้วก็เป็นไพ่ของ สองถ้วยค่ะ ค่ะ มาต่อกันอีกนิดนึงนะคะ <laughs> เมื่อกี้มีแปดถ้วยนะคะ มีสองถ้วยนะคะ แล้วยังไงต่อเอ่ย มีไพ่ของราชาไม้เท้าค่ะ น้องฟินนี่มาแล้วนะคะ <laughs> ลงไปกินมาเติมพลังมาแล้วนะคะ ตาโตเลย แล้วก็มีเก้าเหรียญนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับตรงนี้นะคะ เป็นเรื่องราวความรักนะคะ บางทีอาจจะเป็นความรักทางไกลก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ บางคนเป็นรักทางไกลนะคะ เอ่อ The World คนรักของคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ Empress หรือ Emperor นะคะ เขาเป็นคนที่ดูดีมากๆนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีอำนาจ หรืออาจจะเป็นเจ้าของกิจการอะไรบางอย่าง หรือเป็นผู้บริหารระดับสูงก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ คนรักของคุณนะ อืม แต่เหมือนกับว่าเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วนะ เป็น The World มีโลกใบ ใบ มีโลกใบเดิมของเขานะ ตรงนี้นะคะ แต่ว่าตัวคุณกับตัวเขาอะนะคะ Devil มันเกิดขึ้นนะคะ มันมีความหลงรักนะคะ มีความหลงไหลซึ่งกันและกันนะ ตรงนี้นะคะ ตัวคุณก็ ตัวเขาก็เป็นคนเก่งนะ ตรงนี้นะคะ เขาเป็นคนที่เก่งมากๆ แล้วคุณก็รู้สึกทึ่งในตัวของเขานะ ความเป็น Magician นะคะ เอ่อ อาจจะเป็น Specialist นะคะ ในด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ อืม เหมือนกับความรักระหว่างคุณน่ะ มันเป็นอะไรที่มัน เหมือนมัน บางทีก็ห่างกันนะ ตรงนี้นะคะ สี่ดาบนะคะ หรือบางทีก็เหมือนแบบ เดินออกไปห่างหายออกไปจากกันเลยนะ แปดถ้วยตรงนี้นะคะ แต่แล้วนะคะ ก็กลับมานะคะ กลับมาคืนดีกันอีก กลับมารักกันอีกนะคะ กลับมาไปต่อด้วยกันอีกนะคะ ตัวคุณนะคะ ชาวเมษนะคะ คุณเป็นราชาไม้เท้าหรือราชินีไม้เท้านะ ตรงนี้นะคะ เป็นคนที่ ถามว่าในเรื่องงานเรื่องอะไรคุณโอเคไหมนะคะ อาจารย์ว่าคุณโอเคในเรื่องงานนะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะ เก่งในเรื่องของหน้าที่การงาน อาจจะเก่งหลายทางด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เติบโตก้าวหน้าในหน้าที่ของการงานของคุณมาเรื่อยๆนะ ตัวนี้นะคะ อืม คุณอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องงานนะคะ แต่ว่าในเรื่องความรักนะ ตรงนี้นะคะ มันมีอุปสรรคมันติดขัดมาโดยตลอดก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นความรักที่รอคอยกันมานานแล้วนะคะ ห่างหายกันไปนานแล้ว แล้วก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือเป็นความรักแบบไปไปมามาห่างห่างหายหายนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันก็ได้นะคะ ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่โสดนะคะ หล่อๆสวยๆรวยๆก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าจริงๆ ถ้าคุณไม่มีความรักตรงนี้คุณก็มีความสุขได้นะ ความเป็นเก้าเหรียญของคุณนะคะ เนี่ยความเป็นราชาไม้เท้า ความเป็นเก้าเหรียญนะ เป็นคนที่เหมือนกับจริงๆ ถ้าอยู่คนเดียวคุณก็สามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตของคุณเนี่ยให้มีความสุข มีความแฮปปี้ตรงนี้ได้นะคะ หรือบางทีเก้าเหรียญคุณอาจจะมีทรัพย์สมบัติมีมรดกด้วยก็ได้นะ อยู่ได้แบบว่าสบายๆแล้วก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ ชีวิตมีความมั่นคงในระดับหนึ่งทีเดียว ปุ๊บ ปุ๊บ <laughs> น้อง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวกันต่อดีกว่านะคะ อันนี้น้องฟินนี่นะคะ เฟลลี่หลับอยู่ข้างล่าง ฟินนี่ตัวเบลเลอร์แล้ว ขึ้นโต๊ะมา <laughs> ไม่ไหวนะคะ ตัวใหญ่มาก สี่ถ้วยนะคะ The Fool แล้วก็สิบเหรียญนะคะ ห้าถ้วยค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ ราชินีเหรียญค่ะ แล้วก็แฮงแมนนะ ตรงนี้นะคะ อืม เหมือนกับตรงนี้นะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ สี่ถ้วยนะคะ มันไม่มีความชัดเจนนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าอาจจะมีการพยายามแก้ปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ แต่เหมือนกับว่ามันก็ไม่สามารถแก้ได้นะ ตรงนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าบางทีมันกดดันคุณเหลือเกิน คุณอยากมีอิสระนะ ตรงนี้นะคะ คุณอยากมีอิสระ เดี๋ยวฟูคุณอยาก เอ่อ แยกตัวออกมานะคะ เพราะว่าความรักตรงนี้นะคะ ตัวเขาเนี่ยอาจจะมีครอบครัวที่ดูมีพร้อมทุกอย่างแล้ว เป็นครอบครัวที่ดูสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ แต่คุณนะคะกลับต้องเศร้านะ กลับต้องทุกข์นะคะ เพราะว่าเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่รอคอยเขานะ ห้าถ้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับคุณมองตรงนี้นะคะ ถ้วยที่ล้มไปสามถ้วยนะ ถ้วยที่ล้มไปเรื่องความรักของคุณนะ แต่อีกสองถ้วยนะคะ เรื่องการงานของคุณเนี่ยมันยังโอเคอยู่ มันยังดีอยู่นะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณอยากมาเริ่มต้นใหม่ นะ ตัวนี้นะคะ คุณอยากมาเริ่มต้นใหม่ คุณอยากมุ่งมั่นนะคะ ในการที่จะสร้างอนาคตของคุณนะคะ ให้มีความสุขสมบูรณ์นะคะ ราชาหรือราชินีเหรียญนะคะ คุณสามารถที่จะอยู่คนเดียวนะคะ อย่างมีความสุขนะคะ มีทรัพย์สมบัติ มีความพรั่งพร้อมบริบูรณ์ในชีวิตของคุณนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะมีกิจการอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ อืม เหมือนคุณพยายาม move on ออกมาแต่ใจของคุณน่ะนะคะ อืม ใจไม่มาด้วยนะตรงนี้นะคะ ใจคุณยังรอเขาอยู่นะคะ Hangman อืม ยังรอเขาอยู่กว่านะ ชาวเมษนะคะ ตัดยากตัดเย็นมากๆ ความรักครั้งนี้ อืม เหมือนพลังงานที่ขึ้นเลยนะ ทริกเกอร์นะคะ มีอะไรที่เหนี่ยวนำอะนะ ยังรอเขาอยู่ ยังนึกถึงเขาอยู่ The Moon นะคะ คุณยังเศร้าอยู่เลยนะ ตรงนี้นะคะ <laughs> The Moon กับ Negativity นะ ยังคิดลบตรงนี้นะคะ ยังรู้สึกว่า มันมีอะไรที่ ที่คุณรู้สึกผิดหวังกับความรักครั้งนี้มากๆนะคะ ยังโหยหาความรักตรงนี้อยู่เลยนะคะ ชาวเมษ มีไพ่ของ Temperance นะคะ แล้วก็ Chariot แล้วก็สี่เหรียญค่ะ สามถ้วยนะคะ ราชินีไม้เท้า อ่า ตัวคุณ <laughs> หกเหรียญค่ะ แล้วก็ห้าเหรียญนะคะ ตรงนี้ อัศวินดาบนะคะ มีไพ่ของ Tower นะคะ แล้วก็ High Priestess แล้วก็มีไพ่ของราชาเหรียญนะคะ ตรงนี้ เหมือนกับว่าตรงนี้นะคะ ความรักที่คุณรู้สึกว่า เอ่อ มันอาจจะ ทำให้คุณเศร้าเสียใจแล้วก็คิดถึงเขามากๆตรงนี้นะคะ มันมี Temperance นะคะ พลังงานตรงนี้ที่เข้ามานะ Temperance นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย อ่า Temperance ตัวนี้นะคะ ปาฏิหาริย์ของการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเต็มไปด้วยความหวังนะคะ เต็มไปด้วยแบบปาฏิหาริย์ที่มันดูเหลือเชื่อมากๆนะ ตรงนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่คุณรอคอยอยู่หรือเปล่านะ ตรงนี้นะคะ ตัวเขานะคะ Chariot นะคะ เขาจะกลับเข้ามาในในชีวิตของคุณในความรักของคุณนะ ตรงนี้นะคะ เขายังรักคุณอยู่นะคะ สี่เหรียญนะคะ เขายังมีคุณอยู่เต็มห้องหัวใจเลยนะ ตรงนี้นะคะ เขาจะงอนง้อกลับมาขอคืนดีกับคุณนะคะ สามถ้วยนะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณตรงนี้นะคะ พอเขามางอนง้อขอความรักจากคุณนะ ตรงนี้นะคะ ห้าเหรียญนะคะ คุณก็จะให้โอกาสเขานะคะ ราชาหรือราชินีไม้เท้าตัวคุณนะคะ ให้โอกาสเขานะ เหมือนกับตัวเขาเองอะนะคะ เขาไปต่อสู้ฟาดฟันนะคะ กับ ปัญหาของเขานะ ซึ่งอยู่ดีๆอ่ะมันอาจจะจบลงอย่างกระทันหันก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับคนรักของเขานะคะ แล้วตัวคุณเองนะคะ High Priestess นะคะ คนที่เหมือนเป็นมือที่สามตรงนี้นะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังอยากที่จะกลับมางอนง้อขอคืนดีกับคุณนะ อืม เหมือนเขารู้สึกว่า มันอาจจะถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เขาต้องให้ความยุติธรรมกับคุณนะ ตรงนี้นะคะ กลับมางอนง้อขอคืนดีนะคะ กลับมา เอ่อ ให้ความชัดเจนกับคุณนะ ตรงนี้นะคะ ความเป็นสามถ้วยนะคะ อืม นะ เรื่องราวความรักตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูฝั่งของเขานะคะ ว่าตกลงมันเป็นมายังไงนะ ตรงนี้นะคะ ขอใช้ไพ่อีกชุดหนึ่งเลยดีกว่า ดูเรื่องราวความรักของเขานะ ตรงนี้นะคะ ฝั่งของเขาเป็นอย่างไรบ้าง หนึ่งไม้เท้านะคะ แล้วก็ Chariot อ่า ไม่ใช่ค่ะ อัศวินดาบนะคะ แล้วก็เก้าไม้เท้า The Fool นะคะ สองดาบค่ะ สองเหรียญ สี่ถ้วยนะคะ แล้วก็สองถ้วย อืม เหมือนกับตัวนี้นะคะ ตัวเขาเองอะนะคะ เหมือนตัวเขาแล้วก็ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ครั้งเก่าของเขานะ ตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วมันอาจจะมีอะไรที่มันติดขัดอะนะคะ มันไปต่อด้วยกันไม่ได้อยู่นานแล้วนะคะ จริงๆเขาอยากเริ่มต้นใหม่อยู่แล้วนะคะ เขาอยากที่จะกลับมาเป็นโสด แต่ว่าตอนนั้นน่ะนะคะ เขายังไม่สามารถตัดสินใจได้นะ มันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เข้ามานะคะ ทำให้พะวักพะวงอะนะยังไม่สามารถที่จะเลิกลาได้ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ สองดาบแล้วก็สองเหรียญนะ อาจจะเป็นเรื่องลูกเรื่องอะไรบางอย่าง หรือว่าเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรที่ต้องทำร่วมกันนะ แต่ในที่สุดนะ เหมือนกับว่า สิ่งที่เขาอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งก่อนเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เขามีความสุขนะคะแล้วยิ่งคุณห่างหายจากเขามาเนี่ยเขายิ่งรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ความรักนะคะที่เขาที่คุณมีให้เขาอะนะคะมันหายไปแล้วทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งสำคัญบางอย่างในชีวิตของเขามันหายไปนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเขาอยากที่จะกลับมานะเขาอยากเป็นโสดแล้วก็กลับมาสองถ้วยนะคะมาขอความรักจากคุณมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันมาเดินคู่กันมาอยู่ด้วยกันตลอดไปนะมันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ เขาก็เลยพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่ได้กลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ขอดูฝั่งของคุณบ้างนะคะ เหมือนปาฏิหาริย์เลยนะตรงนี้นะคะความรักระหว่างชาวเมษนะคะ เนี่ยเหมือนคุณรีอเวเคนตื่นขึ้นมาแล้วพบกับ เอ่อตื่นขึ้นมาแล้วพบกับปาฏิหาริย์ตรงนี้นะคะที่ทำให้คุณแทบจะไม่เชื่อสายตาตนเองนะคะยังนึกว่าฝันไปอยู่หรือเปล่า <laughs> อารมณ์แบบนี้นะคะ ฝั่งของคุณนะคะเป็นสามไม้เท้า อ่าแล้วก็เดวิลนะคะ The Star นะคะ แล้วก็ Justice นะคะ The Moon นะคะ แล้วก็ราชาไม้เท้านะคะตัวคุณ ราชาถ้วย แล้วก็สี่ดาบนะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็ The World นะคะ Temperance นะคะ อ๋อมันได้ Temperance จริงๆด้วยนะตรงนี้นะคะสามไม้เท้านะคะเหมือนกับว่าตัวคุณนะคะจริงๆเหมือนกับว่า คุณคุณถอนตัวมาแล้วคุณห่างจากเขามาแล้วก็ได้นะคะเนี่ยคุณพยายามโฟกัสกับชีวิตของตัวคุณเองแต่ถามว่าคุณยังคิดถึงเขาอยู่ไหมนะคะคุณยังคิดถึงเขามากๆนะแต่ว่าเหมือนกับคุณต้องตัดใจอะนะเพราะว่าความรักตรงนี้นะคะเดวิลนะคะมันเป็นความรักซ้อนเป็นความรักที่คุณไม่สามารถที่จะชัดเจนกับเขาได้นะอืมแต่แล้วอยู่ดีๆนะคะเหมือนกับว่าคุณอาจจะอธิษฐานขอไว้นะคะถ้าคุณกับเขาเป็นคู่กันจริงๆอ่ะขอให้เขาได้กลับมานะคะขอให้มีโอกาสได้ชัดเจนต่อกันนะคะขอให้จบในเรื่องราวอะไรที่เป็นความรักที่ผิดหวังตรงนี้ไปนะคะแล้วอยู่ดีเหมือนเป็นปาฏิหาริย์นะคะเหมือนเป็นอย่างที่คุณอธิษฐานขอนะตรงนี้นะคะเหมือนเขากลับมาชัดเจนกับคุณเขากลับมาแล้วทำให้ความรักครั้งนี้มันดูมีความหวังมันเต็มไปด้วยความหวังที่ มันสว่างไสวมากๆนะตรงนี้นะคะ เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขานะคะ ตรงนี้นะคะ หรือเขาโสดนะคะ เพื่อทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสบายใจไม่ต้องทุกข์ใจกับความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนอีกนะคะ หลังจากที่คุณรอคอยเขามานานนะคะ เขาก็กลับมาให้ความรักให้ความอบอุ่นให้ความชัดเจนกับคุณนะ Justice ตรงนี้นะคะ สี่ดาบอยู่ภายใต้ Justice นะคะ คุ้มค่าที่รอคอยมากๆนะคะ เขากลับมาเหมือนปาฏิหาริย์เลยนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนนำข่าวดีมาบอกคุณนะคะ มาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ กลับมาคราวนี้นะคะ เป็นการสร้างโลกใบเดียวกับคุณนะคะ เขาอาจจะ Temperance นะคะ The World นะคะ มารับคุณไปอยู่ที่ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศกับเขาก็ได้นะ Temperance นะคะ เหมือนเป็นปาฏิหาริย์ที่เข้ามานะคะ ที่ทำให้เหมือนกับตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยได้มาพบกัน จะได้มาลงเอยกัน ได้มาสร้างโลกใบเดียวกันนะคะ เหมือนอยู่ดูแลกันนะคะ เนี่ย The Star นะคะ The World Temperance นะคะ อยู่ดูแลกันเหมือนปาฏิหาริย์นะคะ หรืออยู่ดูแลเป็นรักครั้งสุดท้ายนะคะ ที่จะอยู่ด้วยกันไปจนตลอดชีวิตก็ได้นะคะ เหมือนปาฏิหาริย์เข้ามาดีงามมากๆนะคะ ในความรักระหว่างคุณกับเขาตรงนี้ อืม ดีใจมากๆเลยนะคะ นะ นั้นอะไรถ้าเกิดว่าเป็นคู่กันแล้วนะคะ น่าจะไม่แคล้วกัน ขอดูพลังงานความรักหน่อยดีกว่านะคะ ตรงนี้ ดูพลังงานความรักนิดนึงนะคะ Temptation นะคะ ติดในบ่วงเสน่หานะ ตัวคุณกับตัวเขานะคะ แกะกันไม่ออกนะคะ ด้วยความเป็นคู่กันนะคะ อาจจะพยายามตัดใจ พยายามเลิกกันกี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะคะ แต่ก็ตัดใจจากกันไม่ได้สักที Have faith นะคะ ยังคงมีศรัทธามีความเชื่อมั่นนะคะ ในรักแท้ในความรักนะคะ Self love นะคะ อาจจะมีนะคะ ช่วงเวลาที่คุณต้องกลับมารักตนเอง พยายามตัดใจนะคะ แต่ในที่สุดนะคะ ความเป็นคู่กันก็ทำให้ตัวคุณกับเขาเนี่ย สามารถกลับมานะคะ สร้างปาฏิหาริย์แห่งความรักครั้งนี้ได้นะคะ Beauty นะคะ ในที่สุดนะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คุณก็จะได้ลงเอยกับเขา ได้เจอกับความสวยงามในชีวิตสักทีนึงนะคะ ความสวยงามในความรักของคุณระหว่างคุณกับเขาสักทีนึงอ่ะ เดี๋ยวมาดูเป็นไพ่ เอาชุดไหนดี ชุดนี้ก็ได้นะคะ ขอดูซิชุดนี้ ชาวเมษคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คุณได้ Celebrate Difference นะคะ <laughs> ความรักของคุณนะคะ ที่มันแตกต่างกันระหว่างเชื้อชาติศาสนาหรืออะไรตรงนี้นะคะ ในที่สุดจะได้มาลงเอยกันแล้วนะคะ New experience is possibilities อืม อะไรที่คุณเคยฝันไว้นะคะ ชีวิตใหม่นะคะ ที่คุณจะได้อยู่ร่วมกันกับเขานะคะ ในที่สุดมันก็เป็นจริงแล้วนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ข่าวดีที่เข้ามาในความรักของคุณนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวเมษ Live on faith นะคะ เชื่อมั่นศรัทธาในความรักนะคะ ในที่สุดนะคะ คุณก็ได้ไปต่อความรักแท้ของคุณ Gratitude and appreciation นะคะ เขาชอบที่คุณเป็นคนดีนะคะ หรือคุณเป็นคนที่มีความกตัญญูกับพ่อแม่นะคะ กับทุกคนนะคะ ความเป็นคนดีของคุณก็เลยทำให้เหมือนเขาอะนะคะ ยิ่งรักคุณมากขึ้นนะคะ ยิ่งรู้สึกว่าเขาต้องรักษาคุณไว้นะคะ เก็บคุณไว้ในชีวิตนะคะ ไม่อยากให้คุณจากเขาไปไหน เดี๋ยวดูมาไพ่ของ Romance Angel บ้างดีกว่านะคะ อ๋ออาจารย์ลืมเปิดชุดอีกชุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวโอเค Codependency นะคะ ตัวคุณกับตัวเขานะคะ เป็นคู่ของกันและกันนะ ตรงนี้นะคะ เป็นคู่ที่จะได้พึ่งพาอาศัย ได้อยู่ดูแลกันไปนะคะ จนแก่จนเฒ่าก็ได้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ก็ยังต้องกลับมาอยู่ดูแลกันนะคะ หรือกลับมาเป็นรักครั้งสุดท้ายของกันและกันนะคะ หรือคุณกับเขาอ่ะ คือมีความรักที่โรแมนติกต่อกันมากๆนะ ตรงนี้นะคะ Addiction are affecting your romantic life อืม เป็นอารมณ์ที่มันยึดติดผูกพันนะคะ มีความเสน่หาซึ่งกันและกันนะ ไม่อยากที่จะจากกันไปไหนอีกแล้ว Attraction นะคะ มันมีแรงดึงดูดมากๆนะคะ เห็นไหมเลิกกันไปกี่ครั้งนะคะ ก็ต้องกลับมาหากันอยู่ดี Trust นะคะ มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันในความรักครั้งนี้ Retreat นะคะ It's time to disconnect from the world นะ กลับมาครั้งนี้เป็นความรักที่หวานแหววกันมากๆนะคะ อยากที่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันสองคนกระหนุ่งกระหนิงมากมายนะ ตรงนี้นะคะ ชาวเมษนะคะ แต่คู่ของคุณอาจจะมีอายุแตกต่างกันนะคะ แต่ก็ไม่เป็นปัญหานะ เอ๊ะ อาจารย์จะเอาชุดไหน อ๋อ ชุดนี้นะคะ ลืมเลย <laughs> เขาเป็นใครนะคะ เกิดวันไหน ลัคนาราศีอะไร Mercury นะคะ คนที่เกิดวันพุธค่ะ Sagittarius นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูธาตุไฟค่ะ ธนูกับเมษนะคะ ธาตุไฟเหมือนกัน Cancer นะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎค่ะ Capricorn นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ธาตุดินนะคะ มังกร Earth นะคะ ธาตุดินนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรพฤษภแล้วก็กันค่ะ จูปิเตอร์นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ Moon นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ Aries นะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีเมษนะคะ เมษกับเมษด้วยกันธาตุไฟค่ะ Scorpio นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ Sun นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เอ่อ Aquarius นะคะชาวลัคนาราศีกุมธาตุลมค่ะ ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นได้ทุกลัคนาทุกวันเกิดนะคะ เดี๋ยวมาปิดท้ายกันนะคะ กับไพ่ชุดนี้ดีกว่านะคะ วันนี้เราจัดเต็มกันไปเลยนะคะ ใช่ไหมฟินนี่ เอาหลับอย่างเดียวเลย <laughs> It is not your fault นะคะ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับเวลาที่คุณจากมาคุณก็ไม่โทษเขานะ คุณอาจจะโทษเรื่องของเวรกรรมโชคชะตานะ วิบากกรรมทางความรักนะคะ I send you loving sign to nature คุณหรือเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบโรแมนติกมากๆเลยก็ได้นะคะ แล้วความรักครั้งนี้มันก็ดูแบบดูโรแมนติกอะนะคะ I am just a thought away นะคะ เหมือนคุณห่างเขามาคุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ดีนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ความคิดเหมือนมันอยู่นิ่งไม่ได้นะคะ I have to live that way ในที่สุดนะคะ เขาก็จากกันจบกันกับฝั่งนู้นจนได้นะคะ แล้วก็ได้มาอยู่กับคุณนะ เหมือนคุณก็เอื้อมมือรอเขา คุณก็ให้โอกาสเขาอยู่นะ ตอนนี้นะคะ เป็นความรักที่กว่าจะลงตัวก็ลุ้นกันจนเหนื่อยบางคู่อาจจะแบบยาวนานมากๆก็ได้นะคะ กับความรักครั้งนี้นะคะ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจกับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ